สวัสดีครับ วันนี้ได้พระกริ่งเชียงมั่นมานะครับ เป็น ของวัดขตึกลำปางนะครับ เขาก็เรียกเป็นของหลวงพ่อเกษมนะ นี่ก็ปลุกเสก หลายอาจารย์นะ ก็มีหลวงพ่อเมืองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อเกษมนะครับ ปี16นะครับ วัดขตึกเชียงมั่นเป็นพระกริ่งแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะ นะครับ นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นศิลเหมือนสิงห์หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ มีบัวสองชั้นนะครับ องค์ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ข้างล่างเนี่ยอุดเป็นฝาทองแดงนะ เขียนว่ากริ่งเชียงมั่นลำปางนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะเนี่ยชัดเจนจะออกเขียวๆอมเขียวๆนะแบบนี้ นะครับ ดูที่ฝานะ ครับ นี่ฝาตรงเลข9นี่มีเป็นเหมือนตารางนะครับ ชัดๆนะ ครับนวะอมเขียวๆแบบนี้นะ มีรอยตะไบ นะครับ แบบนี้นะ ข้างล่างเนี่ยจะมี2แบบนะครับ มีแบบมีตัวเลขนะครับ ตอกเลขกับไม่ตอกเลขนะ ตอกเลขนี่น่าจะมีประมาณสัก100องค์นะ ไม่ตอกเลขมีสัก500องค์นะครับ ถ้าตอกเลขนี่จะได้ราคาสูงกว่านะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณสักหมื่นบวกลบนะครับหมื่นบวกลบนะสำหรับพระกริ่งเชียงมั่นแบบนี้นะ เผื่อใครเจอนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ ยินดีรับเช่านะครับ อาจจะหมื่นบวกลบไม่มีเลขก็จะ 8,000 7,000 อะไรเงี้ยนะครับ ใครมีส่งรูปมาดูได้นะ ตรงนี้จะค่อนข้างสวยแต่ว่ามีเนี่ยนะครับ บัวกีบบัวนะ หล่อไม่ติด กีบหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ กีบตรงกลางเนี่ยนะ แหว่งไปนะครับ แบบนี้ เผื่อใครเจอนะ มีเป็นกล่องเลยนะ ใครเจอแบบมีกล่องก็ ใคร อาจจะไม่คิดนะว่าพระกล่องมีราคานะแบบนี้มีราคานะครับแบบนี้ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ยินดีรับเช่านะ ราคาคุยกันนะครับ ถ้าดูถูกใจดูชอบนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ แบบนี้ที่ Line ID @Guncm นะครับ @Guncm นะครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับ มี TikTok ด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็ติดตามได้ TikTok เนี่ยจะเป็น เปิดพัสดุนะครับ ย้ายไปอยู่ TikTok นะครับ ส่วน มาบอกมาแจ้งราคามาชี้ตำหนิอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ใน YouTube นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ